สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาวเน็ตแห่เม้นไอจีแตงโมลั่นรอกฎแห่งกรรมถ้าความยุติธรรมช่วยไม่ได้หลังมีการแถลงสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาคนบนเรือและคนที่ให้คำปรึกษาอีกหนึ่งรายส่วนสาเหตุการเสียชีวิตแพทย์ชันสูตรสรุปว่าแตงโมขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำซึ่งคนบันเทิงรวมถึงผู้ติดตามความคืบหน้าของคดีอย่างใกล้ชิดก็ได้แสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาอย่างไรก็ตามในอินสตาแกรมของแตงโมนั้นแฟนคลับแฟนละครรวมถึงชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอีกครั้งอย่างล้นหลามโดยมีทั้งคนที่ฝากความคิดถึงไปให้เธอรวมถึงการพูดถึงเรื่องความยุติธรรมและหลายคนยังหวังว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอโดยได้มีผู้เข้ามาคอมเมนต์อาทิเช่นขอให้โลกหน้ามีแต่ความสุขและโชคดีที่สุดในโลกนะอีกท่านบอกว่าขอให้กฎแห่งกรรมเดินทางอย่างมีหวังค่ะอีกท่านบอกว่าถึงคดีจบแต่เราก็ไม่เชื่ออยู่ดีกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอพี่โมตอนนี้คงอยู่กับพ่อโสแน่ๆเลยไปอยู่กับคนที่เขารักพี่สุดหัวใจภัทรธิดาจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปอีกท่านบอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอไปเป็นนางฟ้านะคะพี่อีกท่านบอกว่าคนไทยทั้งประเทศช่วยเธอสุดหัวใจแล้วถ้าความยุติธรรมมันช่วยเธอไม่ได้คงรอแต่กฎแห่งกรรมทำงานขอให้เธอไปสู่หนทางแห่งความสงบนะเธอจะอยู่ในความทรงจำคนทั้งประเทศตลอดไปเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ